นักลงทุนที่อยากจะมีประเด็นเรื่องราวของหุ้น นักลงทุนสามารถที่จะฝากได้ตอนนี้ได้เลยนะฮะกับทิศทางของราคาหุ้นบางตัวเพราะคุณจุ้ยตอบได้หมดเลยนะเมื่อเช้าคุณจุ้ยก็ตอบเรื่องราวของทางด้านข้อมูลหุ้นเก็งกำไรแบบว่า สี่ช่องนะพี่ขึ้นลงสี่ช่องนะเห็นภาพชัดเจนที่เกิดขึ้นค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณจุ้ยชนนเวชศักดิ์ศรีกันนะฮะสวัสดีค่ะคุณจุ้ยค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
ค่ะเมื่อเช้าตอนช่วงหุ้นทิมตาที่คุยกับคุณจุ้ยในเรื่องราวของ S50 Series S21 Stop Loss Time Frame Day Time Frame Day ยังคงไว้ที่เท่าไหร่ตอนนี้ฮะ
ครับ โอเค ก็วันนี้นะฮะ เป็นวันที่เรา มีทั้งจุดเสียวนะฮะแล้วก็จุดที่ถ้าสมมุติว่า ตลาดปิดแบบนี้ได้เนี่ยก็ถือว่ายินดีนะกับทุกท่านด้วยนะฮะเพราะว่าจุด stop loss นะฮะมันจะกดลงมานะฮะขอไล่เรียงก่อนวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราลุ้นกันตั้งแต่เช้าที่เราคุยกันนะฮะก็คือ trailing stop เนี่ยมันอยู่ที่928นะสำหรับขา short time frame daily S50 S21 นะฮะ trailing stop 928ณวันนี้ทั้งวันเนี่ยเราลุ้นว่าจะโดนไม่โดนช่วงเช้านะก็ยืนแถวๆ930 929นะแต่พอช่วงบ่ายนะฮะเขาก็เทลงมาล่าสุดอยู่ที่920นะฮะนั่นหมายความว่านะ trailing stop วันนี้มีโอกาสที่จะไม่โดนแล้วอันนี้สบายใจได้หนึ่งอย่าง อย่างที่สองนะครับถ้าวันนี้ปิดลบแบบนี้มันจะสามารถทำให้ stop loss ของเราเนี่ยกดต่ำลงมานะฮะจากก่อนหน้านี้นะที่เราคุยกันก็คือ946จุดนะ มันจะกดมาอยู่ตรงนี้นะฮะ926จุดเลยครับผมกระโดดกดลงมาให้พวกเราเลยครับ
โอ้ดูพี่ว่าทำเสียงนะฮะ ถ้าวันนี้ปิดแบบนี้ stop loss time frame day ของคุณจุ้ยนี่กดลึกลงไปที่926เลย
ใช่
แรงนะเนี่ย เหลือเวลาอีกประมาณ 50นาที
ฮะตามนี้ครับผม ก็ต้องยังลุ้นนะฮะ รอจนถึงท้ายตลาดเลยครับผม
<laughs> โอ้โห อ่ะนี่คือ time frame day ใช่ไหมฮะคุณจุ้ย
ถูกต้องฮะ time frame day ครับ
time frame day นะฮะสำหรับนักลงทุนที่ติดตามวิธีการของคุณจุ้ยเราได้อธิบายรายละเอียดไปในช่วงเช้าช่วงหุ้นทิมตาไปนะ แผนตรงนี้แผนของคุณจุ้ยคือ time frame day เป็นหลักเลย เอาล่ะ time frame 1ชั่วโมงแล้วค่ะคุณจุ้ยค่ะ
ก็ time frame 1ชั่วโมงนะที่เราคุยกันตั้งแต่ช่วงเช้าก็คือ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
วันนี้เนี่ย ขอต่อรองนะที่บอกว่าถ้าใครสาย trading จริงๆเนี่ยนะฮะก็อยู่ฝั่ง long แต่ว่านะฮะ ต้องรอเขาย่อลงมานะรับแรกคือ926ผ่านด่านมาแล้วแล้วรับที่2ที่เราคุยกันก็คือ920จุดซึ่งณตอนนี้มันมาถึงพอดี ทีนี้เนี่ยพอมาถึงเสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าตามแผนเป๊ะๆเลยนะ time frame 1ชั่วโมงเราต้องเปิด long ตรงนี้ครับ นะฮะประเด็นคือมันมาถึงแล้วกล้าหรือเปล่า นะแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะว่า เรากำลังเล่นสวน time frame daily อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเทรดเล่นสวน time frame daily นะจึงต้องใส่ position จำนวนน้อยๆนะน้อยๆเพราะว่าเราเทรดเล่นสั้นกันจริงๆคือลุ้นเด้งแค่ตรงเนี้ยนะฮะถ้าหลุด 920 จุดนะนี่คือจุด stop loss ของขา long ใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับส่วนระยะทางด้านบนนะถ้าไม่หลุด 920 ไปซะก่อนนะฮะมันก็ ถ้าดูจากราคาตรงนี้มันมีโอกาสได้ลุ้นแถวๆ927 928 จุด กลับไปแถวๆใกล้ๆ trailing stop ใน time frame daily ครับผม
อืม Time Frame Daily อยู่ที่926
ใช่ถ้าวันนี้ปิดแบบนี้นะฮะแต่ถ้าสมมุติว่า คือตราบใดที่มันยังไม่ปิดเนี่ยเรายังคงต้องยืนเจ้าตัว trailing stop ที่ 928 ไว้ก่อน
อืมต้องรอดู Time Frame Day ก่อนใช่ไหมว่าปิดที่เท่าไหร่ได้
ใช่ ถูกต้องครับ
อืมทีนี้ถ้า Time Frame Day กดปิดลึกกว่า928ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ก็ Stop Loss จะมาจบที่926
ถูกต้องครับใช่ครับ
อืม ตกลงเนี่ย ช่วง นาทีนี้ช่วงนี้นี้ให้ action อะไรฮะ
ก็คืออย่างนี้ฮะถ้าสำหรับคนที่บอกว่า อยู่ฝั่ง short กันมานานอยู่แล้วเนี่ยผมก็แนะนำโคกันไปก่อนโคฝั่ง short ไปก่อนนะสำหรับคนเทรดเล่นสั้นนะอย่างที่บอกไป ถ้าอยากเล่น trading จริงๆก็ต้องรอเขาย่อแล้วก็เปิด long นะแต่ถ้าสมมุติว่าพอมันมาถึงเป้าจริงๆอ่ะตรงแนวรับ920นะถ้าไม่กล้านะฮะที่จะเปิด long สวนเจ้าตัว time frame daily นะฮะผมก็แนะนำให้อยู่เฉยๆ นะแนะนำให้อยู่เฉยๆแล้วนะฮะ ในกรณีถ้าสมมุติว่าโชคดีช่วงท้ายตลาดนะฮะเขา rebound นะฮะไปใกล้ๆแถวๆสัก ใกล้ๆ928นะฮะ ก็สามารถเทรดฝั่ง short ได้
อืม เด้ง short นั่นเองใช่ไหมฮะเราว่าจะเด้งหรือเปล่า
ครับผม
ใน time frame สั้นๆแต่ถ้าไม่เด้งก็เฉยๆไปใช่ไหมฮะเพราะอยู่ข้างล่างละ
ถูกต้องแต่ว่า ใช่แต่ว่า วันนี้ลุ้นเด้งยากนะฮะเพราะว่า ในขณะที่ตลาดยุโรปเนี่ยเขาเปิดมาเนี่ยวันนี้เขาก็เปิดบวกนะฮะตัวเลข ภาคบริการของทางฝั่งยุโรปโดยส่วนใหญ่ก็ออกมาดี นะฮะแต่ว่าบ้านเราเนี่ยช่วงบ่ายเนี่ยกลับ บวกลดน้อยถอยลงเมื่อเทียบกับช่วงเช้าเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยตอบสนองแรงส่งในเชิงบวกของตลาดหุ้นยุโรปมากนักแล้ววันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
อาการก็เลยดูค่อนข้างที่จะ แย่นะกว่าตลาดอื่นๆของโลกครับผม
ค่ะ อืมก็ใครที่ short time frame ใหญ่คือ time frame day ก็ถือหน้า short อยู่ bias หน้า short อยู่นะฮะ
ครับ
การที่ตลาดมันลงลงลงแล้วจังหวะการเด้งดูยังไงว่าเด้ง เด้งแล้วมันต้องลงต่อไหม
ความจริงก่อนอื่นนะฮะเราต้องไม่รู้ก่อนนะฮะไม่รู้ก่อนนะฮะ พอเราไม่รู้เนี่ยนะฮะเราก็จะไม่ไปกะเกณฑ์มันแล้วเราก็รอให้ตลาดเนี่ยเป็นคนบอกนะว่าอ๋อโอเคสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ของการ rebound ตัวเท่านั้นนะวิธีการดูนะก็คือลองดูฮะลองดูว่าชุดของการ rebound ตัวมันสามารถที่จะไปผ่านพ้นนะ break high ก่อนหน้าล่าสุดนะที่มันเกิดขึ้นได้หรือไม่ถ้ามันไม่ผ่าน นะยกตัวอย่างเช่นเมื่อวันจันทร์วันอังคารที่ผ่านมานะมันปิดบวกใช่ไหมฮะแล้ววันนี้เนี่ยนะดันปิดแดงลงมานั่นหมายความว่า high นะที่เรามองของรอบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นละซึ่งนะมันจะต่ำกว่า high ก่อนหน้าซึ่ง high ก่อนหน้าเนี่ยมันก็อยู่แถวๆ 994 9950แถวๆนั้นนะก็นี่ก็เป็นจุดสังเกตได้ครับผม
การที่จะเปรียบเทียบ ในเรื่องราวของการ rebound และ rebound ผ่านไม่ผ่านนี้ก็ต้องดูแท่งที่ผ่านมาว่าชนะแท่งที่ผ่านมาหรือเปล่า
ถ้าดูเป็นลายแท่งใช่นะแต่ถ้าสมมติว่าดูเป็นรอบจริงๆอ่ะอยากให้ดูที่ high ล่าสุดนะที่เราสังเกตเห็นที่ใกล้ที่สุด นะซึ่งล่าสุดนะตอนนี้เนี่ย high ล่าสุดที่ใกล้ที่สุดเนี่ยก็
ค่ะดูให้
ผมอยากให้ดูแท่งของวันที่26นะสังเกตแท่งของวันที่26เนี่ยมันปิดบวกใช่ไหมฮะแล้วมันตามต่อด้วยปิดลงนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
high มันเกิดขึ้นแล้วที่แถวๆบริเวณใกล้ๆ950
ก็เป็นจุดที่วัดดูในรอบนี้ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับผม
อ่ะง่ายๆสั้นๆเข้าใจนะฮะ อ่ะสำหรับเรื่องราวของทางด้าน S50 Series S ในช่วง Time Frame Day นะคะนักลงทุนค่ะก็คือ Time Frame Day สถานะท่านที่มี short มาจากข้างบนที่ว่านี้ฮะจากด้าน 950 980 ในจุดนั้นนะฮะจุด stop loss ของท่านคือ 946 และวันนี้เป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะฮะที่ ในส่วนของ future stop loss ท่านจะกดลงได้อีกขนาดไหนต้องรอวันนี้เนาะ
ถูกต้องครับผม
ค่ะก็รอดูแท่ง 926 เนาะ
ใช่รอดูวันนี้แหละฮะครับผม
รอดูวันนี้ด้วย อ้าวมีบางท่านบอกว่าเปิดลองไปแล้วที่ 920 นะ
ก็นั่นหมายความว่าเทรดตาม time frame 1 ชั่วโมงแผนของเราเมื่อเช้าเนี่ยใน time frame 1 ชั่วโมงถ้าใครอยากจะเปิด long ต้องรอย่อ นะฮะรับแรก926รับที่2 920นะฮะซึ่ง จะมีจุด stop loss ที่ 920 นะสำหรับ time frame 1ชั่วโมงนะสำหรับใครที่เทรด long นะฮะส่วนการลุ้นเป้าหมายทางด้านบนลุ้นเด้งเนี่ยก็คือแถวๆบริเวณใกล้ๆ 928
ท่านกรณีท่านที่เปิด long ไปที่ 920 ถ้าทะลุต่ำกว่า 920 ท่านที่เปิด long ต้อง stop loss เลยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับผม
คุณ โอเคได้นะนักลงทุนนะฮะวิธีการเทรดในตอนนี้กับเรื่องราวของความรู้จากคุณจุ้ยได้อธิบายออกมานะฮะในเรื่องราวของฟิวเจอร์นั่นเอง ใครที่เปิด long 920 นะฮะ นั้นใช้ time frame 1ชั่วโมงนะ หลุด 920 ตัวใครตัวมันนะเพราะภาพใหญ่ยังเป็น
ใช่ ครับ
short อยู่
ถูกต้องครับผม
โอเคได้ อ่ะต่อไปคุณจุ้ยมีอะไรอีกไหมของคุณจุ้ยทองคำหรือว่า ตัวไหน
ทองคำก่อนก็ได้นะฮะสำหรับทองคำนะฮะ ล่าสุดตัว spot เนี่ยก็ย่อเล็กๆนะมาอยู่ที่ 1,835 เหรียญ นะครับซึ่ง เราก็ยังคงเน้นเทรดเล่นสั้นนะฮะก็คือ rebound แล้วอยู่ฝั่ง short นะแต่เนื่องจากว่าค่ำคืนนี้เนี่ยเจ้าตัว ADP Non-Farm 20:15 เนี่ยมันคาดว่าน่าจะออกมาดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะลุ้นเด้งยากอยู่เหมือนกันเพราะล่าสุดนะถ้าใครได้ดูเจ้าตัว dollar index นะฮะก็ยังแข็งค่าได้เรื่อยๆนะฮะสำหรับ dollar index เพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสลุ้น rebound และ short อาจจะยากนิดนึงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่อยากจะเทรดทองคำอาจจะต้องทำใจนะฮะกั้นใจ short ราคาแถวๆนี้นะครับเพื่อ ลุ้นเป้าหมายนะฮะบริเวณ 1,825 เหรียญครับผม
ข้างล่างใช่ไหมฮะ1,820
25 เหรียญใช่เป็นด้านล่างเป้าหมายเป็นด้านล่าง
10 เหรียญ
ครับผม
10 เหรียญนะฮะสำหรับนักทุน ทองคำ ได้ค่ะต่อไปเงินใช่ไหมฮะ
สำหรับ silver นะฮะ silver ความผันผวนค่อนข้างที่จะสูงนะล่าสุด 26 เหรียญ 75 เซนต์
ค่ะ
สำหรับ silver เนี่ยก็ ต้องต่อรองนิดนึงราคาตรงเนี้ยนะฮะไม่เปิด long silver จะเล่นค่อนข้างที่จะต่างจากทองคำนิดนึงนะช่วงนี้นะฮะ ก็ รอเขาย่อลึกๆหน่อยแถว25 เหรียญ 90 เซนต์นะฮะ ย่อแล้วก็เปิด long นะฮะลุ้นเขาเด้งนะฮะโดยมีเป้าหมายทางด้านบนเนี่ยเป้าหมายไกลสุดเนี่ยอยู่ที่แถวๆ27 เหรียญ43 เซนต์ครับผม
Silver นะฮะเป็นย่อ long ค่ะ
ครับผม
ต่อไป USD ค่ะ
สำหรับ USD Future นะครับ ล่าสุดนะฮะ spot rate นะฮะดอลลาร์บาทอยู่ที่30 บาท 3 สตางค์ นะฮะก็ เราก็ทนถือกันมา โหน่าจะอาทิตย์2อาทิตย์นะฮะ ซึ่งนะฮะเราก็มีการระหว่างทางเนี่ยเราก็มีการปรับ stop loss และถอยลดลงมานะเพราะว่าเรามองว่าภาพใหญ่ในส่วนของดอลลาร์เนี่ยมีโอกาสแข็งค่าเพราะฉะนั้นเนี่ยบาทมันน่าจะอ่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงยังคงนะฮะ hold long กันอยู่ long USD Future นะฮะแล้วก็ดู stop loss ที่29 บาท 86 สตางค์ครับผม
โอเคได้ค่ะหมดยังคะ
ก็ถัดมาเป็น single stock ครับผม
เชิญค่ะ
สำหรับ single stock future นะฮะตัวที่อยู่ฝั่ง long นะฮะมีอยู่ตัวเดียวคือ PTG นะฮะล่าสุดย่อลงมาอยู่ที่ 17 บาท 30 สตางค์นะครับ Stop loss ขา long 17 บาทถ้วนครับ นะถัดมาเป็นตัวที่อยู่ฝั่ง short ทั้งหมดนะซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็เสียวๆอยู่เหมือนกันนะแต่ก็ยังชั่วที่ ภาคบ่ายนะฮะตลาดเนี่ยปรับตัวลดลงมานะ IVL ครับล่าสุดอยู่ที่38 บาทก็ยังทรงๆอยู่ Stop loss นะฮะให้ดูที่38 บาท 25 สตางค์นี่คือขา short นะครับ ถัดมานะเป็นสวัสด์นะอยู่ขา short นะครับล่าสุด67 บาท 25 สตางค์ stop loss ของเขาเนี่ยให้ดูที่71 บาท 25 สตางค์ครับผม
ค่ะ
ถัดมาเป็น MTC นะฮะล่าสุด67 บาท 25 ระหว่างวันนี้ก็ต้องบอกว่าจ่อ high นะฮะซึ่งถ้าสมมุติว่ามันไป break high ที่67 บาท 75 สตางค์เนี่ยตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจุด stop loss ขา short ของเรา
ค่ะ
ถัดมานะฮะเป็น PTTGC นะฮะล่าสุดย่อลงมาอยู่ที่61 บาท 50 สตางค์นะก็ยัง short กันอยู่นะฮะ stop loss 63 บาทถ้วนครับผม
ค่ะ PTTGC short อยู่ค่ะ
ครับผมถัดมาเป็น IRPC นะฮะล่าสุด3บาท 62 สตางค์ยัง short นะฮะ stop loss 3บาท 70ครับผม
ค่ะ
และตัวสุดท้ายนะครับคือ GPSC ล่าสุดย่อลงอยู่ที่77 บาท 75 สตางค์นะฮะเรายังอยู่ฝั่ง short นะ GPSC stop loss 83 บาท 50 สตางค์ครับผม
อืม ได้ค่ะ อ่ะ ต่อไป ข้อมูลคำถามอื่นๆนะ คุณสุวิทย์ชัดเจน คุณสุวิทย์ชัดเจนแล้วคุณสุวิทย์ได้นะ ในเรื่องราวของ TFEX จะได้เอาไปใช้หากินของเราได้กับคุณจุ้ยนั่นเองอ่ะคำถามหุ้นในตอนนี้ถามหุ้นตัวใหญ่เลยไหม most active ไปก่อน KBank PTT SCB BBL เชิญค่ะ
พี่แบงค์พี่ยอนครับทีละตัวนะ
KBank
ไม่ทัน
ตัว most active
เอา KBank ก่อนแล้วกัน อ่ะ KBank นะฮะล่าสุด133 บาท 50 สตางค์นะก็ย่อลงมาเล็กน้อยนะแต่ว่าโดยภาพรวมของ KBank เนี่ยก็ยัง ใครที่มีของอยู่ก็ยังสามารถถือได้นะฮะแล้วก็วันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเขาน่าจะไม่น่าปิดต่ำกว่านี้อะไรมากมายนะฮะแล้วถ้าสมมุติว่าปิดแถวๆบริเวณตรงนี้ได้นะจุด stop loss ขาขึ้นของ KBank เนี่ยจะอยู่ที่130 บาท 50 สตางค์ครับ
ค่ะPTT ปตท
ปตท.นะฮะสำหรับปตท.ล่าสุดถอยลงมาอยู่ที่38 บาท 50 สตางค์นะครับก็ ดูทรงดูอาการแล้วยังไม่ซื้อนะฮะยังไม่ซื้อ รอก่อนครับรอก่อน
รอก่อนนะฮะ อ่ะนักทุนฝากถาม มีอีกตัวหนึ่งนะฮะ SCB แบงค์ให้หมดแล้วกันเนาะพอแบงค์ขึ้นมา
SCB นะฮะวันนี้ทั้งวันไปทำไฮที่ 99 บาท 75 สตางค์ล่าสุดถอยมาอยู่ที่ 97 บาทนะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมมองว่า SCB น่าจะปิดสูงกว่าราคาปิดของเมื่อวานนะฮะซึ่งถ้าสมมุติว่า SCB สามารถปิดแบบนี้ได้ Stop Loss ของ SCB เนี่ยจะยกมาอยู่ที่ 94 บาทนะฮะก็ยังสามารถที่จะถือต่อได้ถ้าไม่หลุด 94 บาท
โอเค BBL ต่อเลยนะฮะ
สำหรับ BBL นะครับ ดูภาพแล้ว ยังตอบไม่ได้เหมือนกันว่า
ยัง
จะซื้อนะ
ได้เห็นแล้วเห็นแล้ว
BBL ล่าสุด 115 บาทนะครับวันนี้ไปทำไฮที่ 117 บาท 50 นะ BBL ขอรอดูหน่อยฮะยังไม่ซื้อครับ
ยังอยู่ข้างล่างอยู่นั่นเองนะฮะไม่สามารถขึ้นไปเกาะเส้นได้เหมือนกับ2ตัวแรกโอเค ได้ทีนี้คำถามนักลงทุนมีมาแล้วนะฮะ KCE
KCE นะฮะล่าสุด 56 บาทความจริงKCE เนี่ยจุดหนีของเขาเนี่ยอยู่ที่ 56 บาท 75 นะหลุดมาได้ เริ่มหลุดตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์แล้วนะฮะสำหรับ KCE นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะหาจังหวะในการ rebound นะวันนี้เนี่ยเขา rebound นะฮะก็อาจจะหาจังหวะในการ rebound แล้วขายออกก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่
ยังรับไม่ได้ใช่ไหม KCE ค่ะ
ผมยังไม่แนะนำซื้อครับ
ท่านที่จะรับ56บาทยังนะฮะ ยังไม่ได้นำซื้อนะฮะ TMB ค่ะอีกตัวหนึ่งเนาะ แบงค์ มิน
TMB ก็ยังนิ่งๆยังทรงๆนะฮะวันนี้ไปทำไฮที่บาท15ล่าสุดบาท12นะสำหรับ TMB เนี่ยยังไม่ซื้อนะแต่เงื่อนไขในการซื้อ TMB เนี่ยผมอยากให้เขา ปิดเหนือ1บาท13สตางค์ให้ได้ก่อน ถ้าปิดเหนือ1บาท13สตางค์ค่อย follow buy ครับซึ่งวันนี้ก็ต้องลุ้นจนจบสุดท้าย
ค่ะ ตัวอีกตัวหนึ่ง EA มาแล้วค่ะ ถามจะซื้อหรือถามจะขายบอกด้วยนะคะ
EA ล่าสุด 64 บาทนะครับจุดหนี EA นะฮะจุดหนี 63 บาท 50 ครับ
จุดนี้ แล้วจุดที่ยังไม่มีอะไรเลย
จุดหนี ไม่มีอะไรเลยผมว่าราคาตรงนี้มัน เป็นผมไม่ซื้อนะเพราะว่ามันขึ้นมาสักระยะแล้วก็ เราจะสังเกตเห็นว่าณช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยเขาพยายามที่จะ rebound นะฮะ
ค่ะ
พยายามที่จะ rebound แต่นะฮะสังเกตนะฮะวันที่ rebound ของสัปดาห์นี้เนี่ย volume เนี่ยลดน้อยถอยลงเรื่อยๆนะสำหรับ EA นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ซื้อตรงนี้ผมไม่ซื้อและใครที่มีของอยู่นะจุดนี้ของคุณก็คือ 63 บาท 50 สตางค์ครับ
โอเคอ่ะ ได้ค่ะตลาดก็เริ่มไหลลงนะคะคุณจุ้ยในตอนนี้นะคะก็ ลงมาอยู่ที่919ว้า ใครที่ลองไปเมื่อกี้ล่ะ
ก็ต้องรอจบแท่งฮะมีจบแท่งบ้างหรือยังฮะ
เท่าไหร่ก็เท่านั้นได้หรือเสียก็เท่านั้นเหรอคะ
ใช่ถูกต้อง
เก้า
แท่งล่าสุดที่เพิ่งจบไปตอนประมาณบ่าย 3เนี่ยปิดที่922นะฮะ แท่งเนี้ยยังไม่จบ <coughs> นะก็ยังพอสามารถที่จะลุ้นได้นะฮะแต่ว่าในมุมผมเนี่ยมันหลุดมาแบบเนี้ยนะฮะ มันเอียงไปทาง time frame daily อ่ะมันมีโอกาสที่จะถูกมากกว่านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหลุดแบบนี้ผมว่า หนีออกก่อนก็ได้นะไม่ต้องรอจบแท่งครับผม
อืมพรุ่งนี้ลงไหมล่ะถ้าเป็นแท่งอย่างเงี้ย
พรุ่งนี้ลงไหมอย่างนี้แล้วกันถ้าสมมุติว่าใน time frame 1 ชั่วโมงนะฮะถ้ามันปิดต่ำกว่า920เนี่ย นะฮะมันมีโอกาสลงต่อได้
ถ้างั้นแท่ง1 ชั่วโมงคือแท่ง4 โมงเย็นหรือแท่งบ่าย 3
แท่งใบสามคือแท่งล่าสุดที่เพิ่งปิดแท่งไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรอแท่งณตอนนี้เนี่ยที่กำลังจะหมด
อันนี้ดันไปเกือบถึงแท่งข้างบนแล้วนะ <laughs> จะดันเกินไส้มันไหม
หมายถึงไส้ตรงไหนครับพี่ม่อน
ไส้แท่งบ่าย 3อะฮะ
เฮ้ยผมว่ายากนะหมายถึงดันขึ้นใช่ไหมฮะ
ฮะช่วงบ่าย4 โมงนี้ออกแท่งมาครึ่งแท่งละ
โอ้ผม ว่ายากผมว่ายาก
ยักษ์ <laughs> แต่ใครจะ action ตรงนี้ต้อง stop loss ไปสำหรับท่านที่ long สั้นๆ ส่วนท่านที่มี short อยู่ short ภาพใหญ่ยังอยู่นะคะทุน short ภาพใหญ่ของคุณจุ้ยยังอยู่นะฮะ
ครับผม
ได้ค่ะคุณจุ้ยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับยินดีมากๆครับสวัสดีครับ
ค่ะ ในส่วนของ S50 Series S21 นั่นเอง short ภาพใหญ่คือ time frame day นะฮะวันนี้ก็เป็นจุดน่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือจุด stop loss นะฮะจากเดิมนะฮะที่อยู่ที่ระดับ 946 จุด จะเป็นจุด stop loss ฝั่ง short แล้วก็วันนี้นะคะถ้าปิดต่ำกว่า 946 นะต้องดูว่า stop loss จะกดลงมาเกือบ 20 จุดอีกนะคะก็เป็น 926 จุด วันนี้เดี๋ยวดูกันจนถึง 5 โมงเย็นนะสำหรับชาวทางด้าน TFEX นั่นเองนะคะค่ะ